สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะวันนี้นะคะ แล้วก็มาหาน้องมังคุดแล้ว โอ้โห มาสัปดาห์นี้ ลูกสาวตัวเบลอเตอร์เลย คุณลูกไม่นอนดีๆ คุณพ่อก็ไม่ซักที่นอนให้ เอ้ย ให้สิกลับกับคุณแม่ได้มื่นนะ มันจะแห้งไหมล่ะลูก มันจะแห้งไหมคะมังคุด นอน โอ้ยสร้อยอันนี้กับบางใหญ่กันยัง ตัวใหญ่มากเลยนะทุกคน อันนี้คือฝ่ามือครูติ๋วนะ ดูน้องมังคุด โอ้โห ลูกสาวค่อย <laughs> นอนนอนลูกนอน เอ้ย โชว์ท่านอนให้ FC ดูหน่อยค่ะ FC บอกว่า FC คิดถึงน้องมังคุดค่ะ FC คิดถึงน้องมังคุดจังเลยค่ะ อัปเดตน้องมังคุดให้ FC ดูหน่อยค่ะครูติ๋ว <laughs> น่ารักนะคะมังคุดตอนนอน โกนเหรอลูก มังคุดนอนแล้วนะคะทุกคน
น่าเป็นอะไรหาโลทำไมตัว บ่มีแยก2โลเลยน่องนะ จะเอาเป็นถุงละโลของบิลกูของอะไร
เออ เอาอันเดียวแหละ แล้วแบ่งเอาปีกก็ได้
อีกอะ เอาตัวเห็นมันเป็น โอ้หักเลยนะน่องเลย เจ็บเจ็บแล้ว ลูกหนัง
ฮะ
ลูก
คิดฮอดลูกมากเลยเนี่ย ดูคลิปลูกทุกวันเลยเนี่ย ก่อนนอน
เห็นหน้าพ่อ
มันนี่เล่นน้ำพ่อ ไม่ไหวอย่าบอกลูกเมื่อกับแม่นะ
อาบน้ำหาได้หัวไม้เนาะอาบน้ำขนาด ขวดน้ำให้เท่าท้องในคล้องนะ
รู้เด้
จะเอามือเอียงสีขวางมันนะนั่น
สลัดได้มัน ดีแหละบอกเกิดมาลูก กอดเอาลูกกอดเอา อันนี้คืออาการง่วงนะทุกคน ถ้าง่วงแล้วก็ทำอะไรกับหนูก็ได้ค่ะแม่ <laughs> ถ้าง่วงแล้วทำอะไรกับน้อง ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาน้องมังคุดไปหาหมอนะคะ ก่อนเดี๋ยวน้องก็จะไปฉีดวัคซีนอีกนะคะ ตามที่คุณหมอนัดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาอาหารที่เหลือนี่เนาะไปด้วยนะลูกเนาะนิดนึงเนาะ เอ้า รับคือบรับเนี่ย คือก็ยังอยากเล่นกับคุณแม่อยู่นะคะ แต่หนูก็ง่วงแล้วค่ะคุณแม่ ขนมังคุดจะขนมันซี่เงาเงาเนาะ
อืม
ทองทองอะไรไหม ขนมันคือทองทอง
เนื้อหมาฝรั่งเนาะ นี่แหละอันนี้ฝรั่ง ฝรั่งกินข้าวเหนียว
ฝรั่ง ฝรั่งกินข้าวเหนียวนะคะเนี่ย
เช็คก่อน 272
พูดอะไร เทียบกันลูก
ปี เต็ม โอ้นี่ชื่อโฆษณา อันนี้78โอ้นี่76 72 76ไปมา CP ถือกว่า นี่ถุงละ5 โลเนาะแบบเป็นถุงแบบ คือปีกอะนะ คือโทรโอนใจเบิดยังเอ้ยยังบอกว่า ผมเลยจ่ายไป บ่พอ 5,800เดี๋ยวก็ได้
แม่โอนให้อันนั้นนะ
มังคุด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 
เฮ้ย
มังคุดมังคุด
หนูกำลังทำงานให้แม่อยู่ค่ะบอกพ่อเลย
มังคุดมังคุดมังคุด
หนูกำลังทำงานให้หม่ามี้อยู่ค่ะ คุณพ่ออะลูกอะ
แมวคิดถึงหนูไหม กอดเนอะ กอดกอดเนอะตุ๊กตาเนี่ยตุ๊กตาหมู ตัวอ้วนไงอะไรเนี่ย
ใหญ่แบบเร็วอะมาอาทิตย์นี้
หืม
ตอนแม่เมื่อแม่ยังอุ้มได้อยู่แม่อุ้มอะไรเลยบ้านี้ แจมยังแบกบ่ไหวเจ็บป่า
อืม
มันอยากอุ้มน้องแบกน้องบ่ไหวเลย
ขึ้นที่นอนได้ยุบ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 
บ่แม่นอันนี้ฮัดคอลูกอ่ะ
ไม่ได้
บ่เอาไปไว้ทางข้างมัน
ขึ้นที่นอนนี่ยุบยุบยุบตลอด ตกใจหมดเลยจ้า
มันแหงหลายเลย <laughs> โอเคนะคะ น้องมังคุดก็จะนอนแล้ว ฝันดีนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ